รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เดินทางบนถนนวุ่นวายดูช่างสับสนหลากหลายสไตล์ผู้คนเมืองลำปางนา จะปั่นป่วนสักแค่ไหนแต่ในเมืองที่สดใสก็พลิกอะไรอะไรให้ดูเข้าตาเสน่ห์เมืองเคลา ที่ไม่ลดที่ไม่จางก็เหมือนบางสิ่งตรงนี้
เฮ้ย สู
เออเหมือนเคยอ่านเจอในหนังสืออะค่ะว่าถ้าเราไปต้มเองที่บ้านก็จะไม่ได้แบบนี้ใช่ไหมคะ
ต้องบอกว่าธรรมชาติให้เรามาครับโชคดี ก็คือที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนคือเราไข่ทั่วไปนะครับ ไปลวกที่อุทยานก็จะเป็นไข่แดงสุกไข่ขาวจะเหลวอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าอร่อยมากเลยค่ะ รสชาติมันกลมกล่อมนะ อร่อยกว่าไข่ต้มธรรมดา ยิ่งไปทานกับน้ำยำเนี่ย น้ำยำเขารสชาติพิเศษจริงๆ ออกสามรสด้วยนะคะ
ขนาดไข่สามรสแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ลองชิมข้าวดูเลยครับ
ใช่
ผมจับมาดมแล้วนะมันหอมนะครับ
ก็ต้องขอบอกครับว่าทางข้าวของเราเนี่ยเราก็ทำการผลิตเองปลูกเองครับ
นะครับ
ครับผมโดยปลอดสารพิษหมดทุกอย่างเหมือนกันนะครับ
ปลูกในนี้เหรอคะ
เนี่ย
ใช่ครับ
ผมอยากอยากดูแปลงข้าวของคุณสักได้ไหม
อืม
ว่าเป็นยังไง
ได้ครับ การเตรียมดินเราก็ใช้ ไอ้ปลวกจอมปลวกครับ ก็คือมาหมักอยู่ สาม สี่ถึงสี่วันถึงแล้วถึงมาไปลงแปลงดินนะครับ เตรียมในการเตรียมดิน ก็ในการใช้จาปลวกหนึ่งในหนึ่งกอก็มีสักสองถึงสามจาปลวกครับ แล้วก็มาหมักกับข้าวหุงสุก
นอกจากคุณใช้เจ้าปลวกเจ้าปลวกแล้วในการเตรียมดินแล้วเนี่ยปรับสภาพดินแล้วคุณยังใช้ จุลินทรีย์จาก หยวกกล้วยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อย่างอื่นกรรมการมีอะไรจะสงสัยจะสอบถามไหมครับ
ก็คงไม่ละค่ะ
เรากรรมการทั้งสาม ได้มาดูผลงานคุณด้วยความชื่นชม ว่าคุณเนี่ยเลือกสถานที่เก่ง และการบริหารจัดการของคุณก็เก่ง คุณมี เพื่อนที่ดี นะครับ มีผู้จัดการที่เก่งมาก ผู้จัดการก็มีทีมงานที่ดีมาก เราพิจารณาดูแล้วนะ่ะเหมาะสมอย่างยิ่ง ที่จะให้คุณเนี่ยเป็นตัวแทนประชาสัมพันธ์นะครับ งานของจังหวัด ลำปาง นะครับ เขาเรียกว่ามนต์เสน่ห์เขลางลำปางน่าเที่ยว
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ แล้วก็สมควรให้ค่ะ
โอ้ขอบคุณนะครับ
ช่วย
ครับ ครับ
คิงฮู้ก่อ คิงย่าอย่างลงไปอ่ะ
ไอ้ไอ้ไล่ผมออกเลยครับ
ไล่แน่ คิงอ่ะ พ้นสภาพจากการเป็นพนักงานทั่วไปไปเลย แต่ เลื่อนขึ้นมาเป็นรองผู้จัดการ
ฮะ ตะกี้ว่าอย่างครับว่าทำไมเหรอ
เลื่อนขึ้นมาเป็นผู้ช่วยอ้ายยาการเหมือนเดิมเงินเดือนเพิ่มขึ้น
ผมเป็นรองผู้จัดการ
แม่น
ผมเป็นรองผู้จัดการผมเป็นรองผู้จัดการยาว ขอสาวฮักสาวหง ลงเขาลงอ่ะด้วยขอสาวฮักสาว
เฮ้ย
ลงเขาลง
โอ้โหขอพรซะดังขนาดนี้ได้ยินหมดแล้วเนี่ย
โอ้มันตั้งสะดุ้งหมดอ่ะผมก็ตื่นหมดอะแกอ่ะ
เอ้าตื่นไม่ดีเหรอฮะ
ฮะ
ไม่งั้นคุณก็ไม่ได้ทำเริ่มวันสักทีเนี่ยไม่งั้นก็ไม่ขอบคุณอีก
ผมครับไอ้ ซื้ออย่างแม่เนี่ย
นี่ซื้อนี่ นี่ข้าวแตนแล้วก็ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ข้าวมัน
ข้าวมันข้าวมัน
ฝากดูแลด้วยนะ
อุ้ย พี่คะหนูจะดูแลให้เป็นอย่างดีเลยนะคะพี่อย่าอย่าหลอกมาร้อนด้วยนะคะพี่ ไม่ต้องห่วงค่ะพี่ ไปจัดการนะหมอน โอ้ยพี่หนุ่มโอ้ยนึกว่าเจอดีซะแล้วเนี่ย
โอ้ไม่ไหวแล้ว
อะไรเนี่ยพี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นอะไรพี่
ท้องเสีย
อือหือ
ฮัลโหลมอน ว่าไง ฮะ อะไรนะ
โอ้ยไม่รู้แหละยังไงพ่อก็ต้องมาช่วยหนูอ่ะนะนะนะพ่อมันไม่มีใครนะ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 โอเคตามนั้นนะพ่อนะขอบคุณค่ะ
มอนแล้วไงตอนเนี้ย
นี่ไงฉันก็คิดอยู่เนี่ยกลุ่มดูงานจะมาจากกรุงเทพเนี่ย คนยังไม่ครบเลยแก และที่ท้องเสียไปก็ตัวหลักทั้งนั้นอ่ะ
ดีนะเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยถ้าเกิดเป็นงานเลี้ยงด้วยเนี่ยแย่เลย
เออดิ อุ้ย อุ้ย ขอโทษขอโทษเดี๋ยวก็ปิง
มันเป็นนะครับ แหมรอบก็ได้นะ
แล้วไงต่อเนี่ย
ก็เมื่อกี้ฉันก็โทรเรียกพ่อแหละให้พ่อมาช่วยอีกคนนึงอ่ะ อืม แต่ก็ยังไม่ครบอยู่ดีอ่ะ อืม แต่ฉันว่าตอนนี้ น่าจะครบแล้วล่ะ พ่อนั่งเลยนั่งเลย
เฮ้ยปออยากจะได้นี่ปออยากไปจ้างนะ
พ่อนั่งก่อนพ่อนั่งก่อนนั่งก่อนเลยนั่งนั่งนั่งแล้วพ่อก็ไม่ต้องทำอะไรนี่นี่นี่เอออะไรนะเอาน้ำเอาน้ำใส่นี่เอาน้ำใส่นี่นี่แล้วพ่อก็เอาผ้าเอาผ้านั่นแหละพ่อเอาวางชุบชุบเลยวางเลยแล้วพ่อก็หมุนหมุนอย่างเดียวพ่อหมุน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 นี่แหละพ่อทำแค่นี้ใครถามอะไรยิ้มอย่างเดียวนะพ่อโอเคไหม
โอ้
มาแล้วพ่อไม่ทันแล้วโอเคนะพ่อโอเคนะไปแล้วไปแล้วพ่อโอ้ย เชิญเลยค่ะนี่เลย นี่เชิญเลยค่ะ นี่นะคะจะเป็นชามตราไก่ที่เล็กที่สุดในโลกค่ะ
อืม ชามเล็กขนาดนี้เขาวาดได้ไงครับแล้วก็ดูจากลายแล้วเหมือนของจริงมากเลยนะครับเนี่ย
อ๋อ
เท่าขนาดจริงนะครับ
เรื่องการวาดลายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เขาใช้พู่กันเพียงเส้นเดียวค่ะแล้วก็บรรจงวาดลงไปค่ะ
อืมล้ำลึกจริงๆครับ ผมชักเริ่มอิจฉาชามตาไก่แล้วสิ
ทำไมอะคะ
ก็มีคนฉลาดฉลาดน่ารักน่ารักพูดถึงอยู่ทุกวันนี้ครับก็ชามครับ
<laughs> ค่ะ วิชาชามตาไก่เนาะ เอาเป็นว่าเราไปดูจุดอื่นกันดีกว่าไหมคะ ไปค่ะเราไปดูตรงนี้ดีกว่า นี่ค่ะทางด้านนี้เลยค่ะคุณลูกค้า นี่นะคะ มาเลยค่ะ ตรงจุดนี้ค่ะจะเป็นการขึ้นรูปแบบโบราณนะคะและคุณลุงท่านนี้นะคะก็คือผู้เชี่ยวชาญค่ะในการขึ้นรูปมากว่าสามสิบปีเลยนะคะ และที่เห็นคุณลุงนั่งยิ้มแบบนี้ <laughs> เพราะว่าคุณลุงเนี่ยสามารถขึ้นรูปได้ครบสามร้อยใบตามเป้าหมายแล้วค่ะนี่คือใบที่สามร้อยพอดีเลย
โหเสียดายจัง คุณลุงช่วยทำตั้งแต่แรกอีกสักใบได้ไหมครับ
ตัวเองสงสารคุณลุงเขาเหนื่อยแล้วนะ พอกันไหม
เออเนาะถ้างั้นเราให้คุณลุงพักก่อนดีกว่าไหมคะเราไปชมขั้นต่อไปดีกว่าค่ะนะคะเชิญเลยค่ะด้านนู้นเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ ค่ะและตรงจุดนี้นะคะก็คือการวาดลายลงชามค่ะก่อนที่จะนำไปเผาค่ะสีที่เราเห็นเห็นไหมคะนั่นคือแร่หินสีจากประเทศเยอรมนีเลยนะคะรับรองปลอดภัยไร้สารพิษค่ะ
เธอดูคนวาดสิดูดีจังเลยน่าจะเป็นดาราได้เลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะน้องพี่ขอถ่ายรูปกับน้องคนได้ไหมคะ
ถ่ายรูปเหรอคะ
ขอให้มาดูการวาดชาม ไม่ใช่ไปดูคนวาด
อืมโอเคนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้างบนดีกว่านะคะขั้นตอนต่อไปมาเลยค่ะ ตามมาเลยตามหมอนมาเลยนะคะ เชิญทางนี้เลยค่ะตามหมอนมาเลยค่ะ ระวังบันไดนะคะ นี่ค่ะจะมี ขั้นตอนหลายๆขั้นตอนเลยนะคะเชิญเลยค่ะ ด้านนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ และในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นการตกแต่งด้วยสีบนเคลือบค่ะโดยการใช้รูปลอกเซรามิกนะคะลักษณะจะคล้ายๆติดแทททูอะค่ะอืม
เนี่ยครับที่เราหันนี่ก็คือมันก็จะมีอยู่สองแบบก็มี tattoo ขาวดำกับ tattoo color นะครับ
ก็นั่นแหละค่ะ ส่วนผลสำเร็จออกมานะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นรูปแบบสวยๆแบบนี้ค่ะ นี่ทางด้านหน้านี้ค่ะ เป็นช้างติดลายสวยงามแบบนี้นั่นเองค่ะ คุณลูกค้าดูใกล้ๆได้เลยนะคะ สามารถดูได้เลยนี่ดู ผลงาน
แบบนี้เลยมั้งครับ
<laughs> สวยงามนะคะ เกือบไม่รอดแล้ว ขอบคุณนะคะพ่อนึกว่าพ่อจะไม่มาแล้วอ่ะ
โอ้ เก็บบ่มาแล้วลูกเอ้ยถ้าบ่มาบ่ป้ามาก็บ่มาซะแม่บ่รู้
อ้าวเหรอจ๊ะถ้างั้นเดี๋ยวหนูไปขอบคุณม้าแล้วกันนะ
อือหือสลิดอีกหน่อยขอเด้อ
โห นี่แก
ว่า
ฉันก็ต้องขอบใจแกกับถ้วยด้วยนะถ้าไม่ได้เธอสองคนนี่แย่แน่เลยวันเนี้ย
เฮ้ยไม่เป็นไรวันนี้ก็จริงๆว่างอยู่รู้ป่ะจริงๆวันนี้เกือบซวยแล้ว ไอ้คนที่พาคณะทัวร์มาเขาเป็นแฟนคุณน้ำบวยเว้ย
อืม เฮ้ย
ใช่แล้วตอนแรกเขาจะไม่ให้เราอะไปใช้ร้านคุณน้ำบวยมาทำงานด้วย
เฮ้ย
เออ
จริงดิ
จริง
เฮ้ยแต่เมื่อกี้เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรแกนะเขาจำหน้าแกไม่ได้เปล่า
ไม่รู้อะ ไม่รู้อะ
เออเออช่างมันเถอะว่าแต่วันเนี้ยตั้งแต่รู้จักกันมาเนี่ยแกทำตัวมีประโยชน์ที่สุดเลยนะถึงแม้ว่าแกจะวาดรูปได้บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวหางไก่เป็นหางแมวก็เหอะ
นี่ชมหรือด่านะเนี่ย
ฉันชมแกอยู่
คือการวาดถ้วยชามตาไก่เนี่ยมันยากนะคือปกติเนี่ยเราวาดเนี่ยวาดรูปธรรมดามันก็ใช้อารมณ์ใช่ไหมแต่นี่ใช้ความชำนาญพิเศษ
อืม อื
เก็ตป่ะ
มอ๋อ
อ่า
ฉันก็รู้แล้วนะล้อเล่นเถอะ ถ้วย ยังไงฉันก็ต้องขอบคุณแกด้วยนะ
ไม่ต้องขอบคุณผมครับผมเนี่ยต้องขอบคุณคุณมอนที่ทำให้ผมอ่ะ ได้ของฝาก
อ๋อ
ใช่ไหมนะครับพ่อ
โอ้ย
ของฝากอันนี้
อันนี้เลยเหรอ
อย่างนี้นี่เองเหรอครับ
อ่ะ
สวัสดีครับคุณลุง
โอ้วันนี้ลุงมาเข้ามาก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนบอ
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมมีธุระต่อครับคุณลุงน่าจะเป็นพ่อของน้องสาวคนนี้ใช่ไหมครับ
โอ้ไม่นะลูกคนเดียวอ่ะขอโทษมันใจจะได้หรอมอ
ครับผมขอชมหน่อยนะครับว่าน้องเขาแก้ไขปัญหาได้ดีมากเลยครับ
เอ่อว่าแต่พี่ไม่ได้กลับไปพร้อมกับคนอื่นเหรอคะ
อ๋อพอดีพี่ส่งให้อีกทีมหนึ่งดูแลต่อแล้วครับเพราะว่ามีพี่มีธุระต่อ
อ๋อ
เอ่อคุณปิงครับ
ครับ
เอ่อที่ร้านเรียบร้อยดีไหมครับ
เรียบร้อยดีครับผม
น้ำบวยเล่าให้ฟังว่าคุณแต่งร้านซะสวยเลยจนคุณยายชม
ครับขอบคุณครับผม
ยังไงผมขอตัวก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมีธุระต่อครับ
ครับครับครับ
ครับลาก่อนนะครับ
ครับมานั่งมานั่งกินน้ำกินน้องกันก็
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมมีธุระต่อครับครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราเองก็เปรียบเป็นเส้นทาง เราเองก็เปรียบเป็นเส้นทางที่ไปตามที่มา แต่ถนนก็พาให้เธอ
ไปไหนเลยคุณ ผมว่าจะแวะเข้าไปหาน้ำบวยที่ร้านซะหน่อยอะ
เอ่อวันนี้น้ำบวยไม่อยู่นะครับร้านปิดนะฮะคุณได้นัดคุณน้ำบวยไว้เปล่า
อ๋อเปล่าครับผมไม่ได้นัด เดี๋ยวคุณจะไปไหนครับ
อ๋อนี่ผมมาหาที่วาดภาพอะครับ ก็เลยกำลังคิดอยู่ว่าจะไปวาดที่ไหนดีกะจะให้เป็นที่ธรรมชาติธรรมชาติหน่อยแล้วก็มีเอกลักษณ์หน่อยอะครับ
ผมพาคณะดูงานไปดูงานบ่อยๆนะ เดี๋ยว พอจะแนะนำได้เหมือนกันอะไปกับผมไหม
ได้ครับ
ไป
นี้จะไก แค่ไหนบอกเธอให้ฟังเอาไว้จะขอเดินเคียงกันไปขอได้เฝ้าดูเสน่ห์เมืองเคลา ที่ไม่ลดที่ไม่จางก็เหมือนบางสิ่งตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอ้ยพี่แกอย่าพี่พี่แกพี่แกพี่แก ฮัลโหล โอ้แก พี่แกเสียอีกแล้วอ่ะ แกไม่ต้องรอฉันแล้วกันเดี๋ยวฉันรีบตามไป อืมอืม หึ ซ่อมเป็นเหรอ ถ้วยเนี่ยนะ อะไรอ่ะ
ก็มาหันจะเป็นอย่างเลยนี่ครับก็แค่หัวเทียนบอดมาได้
โหนี่แล้วฉันจะไปรู้ได้ไงฉันเป็นผู้หญิงแค่ขี่รถได้คล่องขนาดนี้ก็ดีแค่ไหนแล้ว
ฮะ มันยิงแมนๆอย่างคุณมอนเนี่ย เนี่ยมาจ้าง
นี่นี่นี่เล่นด้วยแล้วอย่ามาลามปามอีกอย่างเลิกเรียกฉันว่าคุณได้แล้วปีเงินบอกฉันแล้วว่าแกอายุเท่าฉันตีนกาที่หน้าแกเนี่ยมันขึ้นแล้ว
อ่าไปเลย ผมมันจะได้เนียนนะ
เออไม่ต้องมาเนียนเด็กไม่ต้องมาเนียนเด็ก
ผมไม่ได้เนียนครับแต่ละก่อนตอนที่ผมอยู่รีสอร์ทเนี่ย ละอ่อนคนใหญ่ผมว่าห้องปี้ห้องไอ้หมดนะครับ
เออนี่เคยเที่ยววัด พระแก้วดอนเต้าปะ
มาเคยแอวครับ
ข้างในมันสวยนะ
จะชวนมาอันเตะจะชวนมันแอวมาอันเตะ
ก็อยู่กันสองคนจะ ให้ชวนป้าร้านข้างๆหรือไงเรา
ครับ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 ไปกัน แอวเลยเนาะแอวเลยไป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 แอวเลย
รีบไปนะไวกว่าฉันอีก นี่รอก่อน
โอเคไหมคุณ
โอเคนะครับ
ข้างในก็น่าจะมีถ้ำหลายถ้ำเลยแหละ
บรรยากาศดีมากเลยครับนี่คุณต้นนี่รู้จักที่ท่องเที่ยวเยอะแยะหมดเลยนะครับ
ผมไม่ได้มองว่าเที่ยวนะครับ ชีวิตคือการทำงานนะคุณผมต้องทำงานทำให้เต็มที่ ถ้าไปมองว่ามาเที่ยวอะไรเงี้ยผมกลัวผมจะทำงานได้ไม่เต็มที่มากกว่า โอเค เดี๋ยวผมจะพาคุณไปดูข้างใน เผื่อว่าคุณจะได้ที่วาดรูปบ้าง
ดีครับ บรรยากาศคงไม่ผ่อนคลายแล้วมั้ง
อะไรนะฮะ
อ๋อ บอกว่าบรรยากาศผ่อนคลายดีนะครับ เชิญคุณต้นนำเลยครับ
โอเคครับ ที่นี่เก่าแก่มากเลยนะ มีเถ้าภูเขาไฟอายุ สิบห้า ล้านปี
อืม
แล้วก็โถงตรงเนี้ย เกิดจากภูเขาหินปูนอายุไม่น้อยกว่า เก้า ล้านปี
อ้าวพี่ข้อมูลแน่นเลยนะครับผม
ผมก็พอรู้บ้างครับ เพราะว่าเวลาพาแขกมา ดูที่เนี่ยจะได้ให้ความรู้เข้าไปด้วย เขาจะได้มีอะไรกลับไปบ้างไง
ดีครับดี
ก็เชิญตามสบายครับ
ได้ครับขอบคุณมากเลยโหที่นี่
อ๋อโทษทีครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้รับฮะ ครับ พอดียุ่งอยู่ข้างนอกฮะ เห็นอีเมลแล้วครับ เดี๋ยวผมขอเปิดดูก่อนนะฮะ อ๋อใช่ครับ เอ่อหัวหน้ายังไม่ได้แจ้งนะครับ ได้ได้ครับ เดี๋ยว ประมาณ ยี่สิบ นาทีเดี๋ยวผมโทรบอก ลูกน้องให้แล้วเดี๋ยวให้เขาส่งให้นะครับ โอ้หัวหน้าสวัสดีครับผม
อ๋อสวัสดีครับผมสวัสดีครับครับอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อต้นวันนี้วันหยุดยังยากการอยู่กะ
สวัสดีครับ
อ๋อวันนี้บรรยากาศครับแต่ว่าวันนี้ปลาน้องอันนี้ปิ้งอันนี้หัวหน้า
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
พอดีน้องเขาเป็นนักวาดรูปครับเป็นศิลปินแล้วก็ผมเลยปามาพอถ้ำเผื่อเขาจะมีไอเดียครับผม
เอางี้เวลาเคยได้ยิน ลมภูเขียวก่อน ซึ่งเป็น unseen unseen ของที่นี่เลยก็ว่าได้แล้วของลำปางตัวแล้วซึ่งศิลปินนี้น่าน่าจะเหมาะสำหรับ
อืม
ที่จะไปไปลมภูเขียวตรงเนี้ย
อืมอันนี้ได้ผมรบกวนไปไปตัวได้กันฮะ
อ๋อยินดีครับยินดีฮะเนาะไปไปไปด้วยกันเลยเนาะพอดีนัดเขาไว้พอดีเลย
ครับผมครับ ครับผมรบกวนตัวนะครับผม
ครับครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับครับ เป็นไงบ้างครับ
จ้าบเลยครับผม
โอ้โหนะฮะก็
ดีครับดีฮะ
ที่ที่บอกว่าตรงนี้ลึกมากนะเพราะว่ามีคนเคยเคยพิสูจน์แล้วสี่สิบกว่าเมตร
โอ้โห
นะแต่ก็ก็ไม่สามารถจะลงไปถึงข้างล่างในที่สุดได้เพราะว่าเห็นบอกว่าข้างล่างเนี่ยเป็นลักษณะน้ำ น้ำวน
อ๋อมันเป็นน้ำวน
น้ำวนนะครับผม
อ่าทีนี้มันก็เกิดอันตรายก็ไม่มีใครกล้า
อืม
นะอันนี้ก็เป็นเป็นความแปลกอันหนึ่ง นะที่ที่ที่เป็นอะไรที่ที่ลองน่าค้นหา
ครับผม
เนาะ
ยังไงผมขอบคุณหัวหน้ากุ้งด้วยนะครับวันนี้
อ๋อยินดียินดีดี
ก็มาให้ความรู้แล้วก็ผมน่าจะ
ยินดีมากครับ
ครับ
ได้อะไรจากตรงนี้เยอะครับเผื่อว่าเวลาพา
อืม
พวก แขกมาดูจะได้ให้ข้อมูลได้ขอบคุณมากจริง
นะยินดียินดีโอเคเนาะงั้นเดี๋ยวให้ต้นกับปิงนะครับลองอยู่ตรงนี้ไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะไป
ครับ ได้ครับ
ไปหาผู้ใหญ่ที่ข้างนอกนะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเจอกันที่นั่น
ได้ ครับ ครับ
โอเคครับผม
ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณครับขอบคุณหัวหน้า
ครับครับครับตาม
ครับ
กุ้งอีกทีครับขอบคุณมากครับ
ไปครับตามไปครับผมสวัสดีครับ
ได้สวัสดีครับ ที่นี่นะสวยมากเลยสวยกว่าในรูปอีก ก็เป็น เนี่ยอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจของผม
ผมว่าคุณคิดบวกดีนะ
ก็คิดลบไปมันก็เครียดเปล่าๆครับ ถ้าเกิดว่าอืมถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้มา
ก็จริง
เนี่ยพี่ได้มาเที่ยวอย่างเงี้ยบ่อยๆผมว่ามันแบบ น่าจะมีความสุขกับมันด้วยซ้ำอะแต่พี่กลับมองเป็นการทำงาน วันนี้ลองแบบ
อืม
ปล่อยใจไปกับมันแล้วก็รับพลังธรรมชาติมาไว้กับตัวเพื่อนผมก็ทำอย่างเงี้ยไปเที่ยวกันแล้วก็แบบ มาเก็บความรู้สึกดีๆมีความสุขไปกับมัน ซึมซับกับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ คิดซะว่าวันนี้เราได้ใช้ชีวิตแล้วแค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับ
ก็จริงของคุณนะ คือที่ออฟฟิศเนี่ยเขาชอบบอกว่าผมเป็นจอมเผด็จการแล้วก็ ดูเครียดมากนะ
มากเลยครับพี่มากวันนี้ดูมาทั้งวันแล้ว
คือความรักที่มี จะเป็นเดือนจะเป็นปีที่เราได้รู้จัก ก็ยังอยากจะรักนานๆเราเองก็เปรียบดังเส้นทางที่แตกต่างที่มา แต่ถนนก็พาให้เจอกันเดินทางมาอยู่ในเรื่องราวที่เราได้ผูกพัน ให้มีประเด็นกันทุกวันให้มาเจอกันที่ห้าแยกลำปาง